สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายนะครับของคำว่า บรอดแคสต์ นะครับคำว่า บรอดแคสต์ เนี่ยมันคืออะไรนะครับ สำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่า บรอดแคสต์ นะครับ บรอดแคสต์ คืออะไรนะครับ คือการส่งข้อความนะครับรูปภาพหรือวิดีโอต่างๆนะครับไปหาผู้คนจำนวนมากนะครับในเวลาเดียวกันนะครับเหมาะสำหรับการแจ้งข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆนะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับ แต่ว่านะครับการบรอดแคสต์เนี่ยจะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับก็คือว่า ก่อนที่เราจะบรอดแคสต์ไปหาลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Manager นะครับเป็น Facebook Page นะครับ ใน Inbox นะครับหรือว่าจะเป็น LINE OA ก็ตามนะครับจำเป็นนะครับก่อนที่จะบรอดแคสต์นะครับจำเป็นจะต้องนะครับลูกค้าจะต้องทักเรามาก่อนนะครับไม่ว่าเราจะยิง ad โฆษณาต่างๆไปนะครับแล้วลูกค้าทักเข้ามานะครับเราถึงจะทำการบรอดแคสต์กลับไปได้นะครับข้อดีของการบรอดแคสต์นะครับคือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะแจ้งข่าวสารได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับไม่ต้องให้แอดมินเรานะครับไปนั่งไล่ส่งลูกค้าทีละคนทีละคนนะครับเพราะว่าบางเพจนะครับมีลูกค้าติดตามเนี่ยหลักหมื่นคนหรือบาง LINE OA นะครับมีลูกค้าตาม 2-3 หมื่นคนอย่างเงี้ยนะครับเราไม่สามารถที่จะส่งไหวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะต้องใช้การบรอดแคสต์นะครับเข้าช่วยนะครับและข้อดีที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะครับคือการบรอดแคสต์โปรโมชั่นเพื่อเพิ่มยอดขายนั่นเองนะครับ พวกเรานะครับจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าจะมีโปรโมชั่น 11 11 12 12 บรอดแคสต์มาที่ LINE เรานะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับเคยไปทักหาร้านค้า LINE OA LINE นี้นะครับ แล้วพอถึงเวลานะครับเขาก็จะส่งโปรโมชั่นไปนะครับเมื่อเขาส่งโปรโมชั่นบรอดแคสต์มาปุ๊บลูกค้าก็จะเห็นโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่ทางร้านค้าเนี่ยบรอดแคสต์กลับไปนะครับก็คือบรอดแคสต์กดคลิกครั้งเดียวเนี่ยนะครับไปถึง 2-3 หมื่นคนหรือบางเพจนะครับที่มีฐานลูกค้าเยอะๆนะครับเคยยิง ad ไว้แล้วเยอะๆหรือมีคนตาม LINE OA เยอะๆนะครับก็บรอดแคสต์ไปทีเดียวก็ครบทุกคนเลยนะครับสำหรับเจ้าของธุรกิจ LINE OA บางคนนะครับที่มีฐานลูกค้าเยอะๆนะครับเขาสามารถที่จะบรอดแคสต์ครั้งหนึ่งเนี่ยสร้างยอดขายได้หลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าเขาได้เก็บฐานลูกค้าไว้เยอะๆนะครับให้ลูกค้า add ไลน์ต่างๆนานานะครับแล้วเขาก็ถึงเวลาโปรโมชั่นต่างๆเขาก็บรอดแคสต์ไปเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับสำหรับบางคนนะครับที่ยังไม่ได้เก็บฐานลูกค้าไว้นะครับไม่ได้ให้ลูกค้า add ไลน์มาไม่ได้ให้ลูกค้าทักเพจมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับให้ลูกค้าเนี่ยพยายามให้ลูกค้า add LINE OA เรานะครับไปสร้าง LINE OA ไว้นะครับแล้วถึงเวลานะครับ11 11 12 12 เราก็บรอดแคสต์ทีหนึ่งเลยนะครับหรือจะบรอดแคสต์ทุกเดือนก็ได้นะครับเดือนละครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ว่ากลยุทธ์แต่ละคนแต่ละธุรกิจนะครับจะวางยังไงนะครับการบรอดแคสต์เนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเจ้าของนะครับว่าเราจะไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบไหนนะครับสรุปเลยนะครับยังไงการบรอดแคสต์นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นเรื่องที่พ่อค้าแม่ค้าอย่างเรานะครับต้องรู้จักนะครับและต้องใช้งานมันนะครับเพื่อที่จะเพิ่มยอดขายนะครับในเวลารวดเร็วเลยนะครับครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เข้ามาทำการตลาดนะครับแล้วอยากจะเรียนคอร์ส LINE OA นะครับทางเพจเรานะครับ Broadpang นะครับก็ได้จัดเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับฟรีนะครับเรียนฟรีนะครับย้ำว่าเรียนฟรีนะครับ ให้ท่านนะครับแอด LINE นะครับ @broadpang ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อแอดมินเพื่อขอเข้าเรียนฟรีในกลุ่มออนไลน์นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะครับ สามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้ตลอดชีพเลยนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับ เก็บฐานลูกค้าไว้ใน LINE OA เยอะๆนะครับ แล้วเมื่อไหร่นะครับที่เรามีฐานเยอะๆนะครับ เราจะได้ทำโปรโมชั่นต่างๆนะไปบรอดแคสต์ให้ลูกค้าเก่าๆ หรือลูกค้าที่ยังไม่ได้ซื้อสินค้าเรานะครับ เพื่อเพิ่มยอดขายนะครับสำหรับคำว่าบรอดแคสต์นะครับก็หวังว่าทุกๆท่านนะครับ จะเข้าใจคำว่าบรอดแคสต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดถึงคำว่าบรอดแคสต์นะครับ ให้คิดถึง Broadpang นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ